เวลาที่เราทำเว็บโปรเจกต์เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะทำการเก็บไฟล์ HTML CSS JavaScript นะที่เราใช้ในโปรเจกต์ของเราเนี่ยรวมเอาไว้ในโฟลเดอร์ใดโฟลเดอร์หนึ่ง ฉะนั้นเวลาที่เราใช้ Brackets หรือ Adobe Edge Animate CC เนี่ยเราสามารถที่จะเปิดโฟลเดอร์นั้นๆขึ้นมาทำงานในตัวโปรแกรมได้ ทีนี้เวลาที่เราเปิดตัวโฟลเดอร์ขึ้นมาทำงานเนี่ยมีวิธีไหนบ้างนะครับวิธีแรกก็คือ ใช้ไฟล์เมนูนะจะมีคำสั่ง Open Folder นะครับ shortcut ก็เป็นอย่างที่เห็น ถ้าเกิดเป็นของ Windows เนี่ยก็จะเป็น shortcut ของ Windows นะ เราเลือก Open Folder ถ้าตรงนี้ก็คือมันอาจจะถามว่าเอ๊ะไฟล์ index.html ที่เปิดทิ้งไว้อยู่เนี่ยจะปิดลงไหมเราบอกว่า โอเคปิดแต่ไม่ต้องเซฟนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือก นะโฟลเดอร์ใดโฟลเดอร์หนึ่งของเราได้อย่างเช่นในที่นี้เราอยากจะเลือกเป็น Responsive Web Design Workshop ตรงนี้แล้วกด Open นะครับปึ้ง ก็จะเห็นว่าภายใน sidebar นะที่อยู่ทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะขึ้นครับเป็นชื่อของโฟลเดอร์ที่เราเพิ่งเลือกเปิดขึ้นมา แล้วก็ด้านในก็จะเป็นพวกโฟลเดอร์เป็นไฟล์ต่างๆ ที่เราสามารถที่จะคลิกเปิดขึ้นมาได้ วิธีที่ 2 ที่เราสามารถเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาใน Bracket หรือ Adobe Edge Code เนี่ยก็คือการใช้เจ้า sidebar นี่แหละครับนะสังเกตว่าตรงส่วนที่ดูเหมือนจะเป็นชื่อของโฟลเดอร์ของเราตรงนี้เนี่ย มันคลิกได้นะครับ ซึ่งเราสามารถกด Open Folder แล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการ อย่างเช่นในที่นี้อันที่ 2 ที่ผมจะเปิดคือ Edge Animate CC Open แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าชื่อของตัวโฟลเดอร์ที่เปิดอยู่เนี่ยก็เปลี่ยนไปเป็น Adobe Edge Animate CC แล้วก็แสดงไฟล์ด้านในขึ้นมา อีกวิธีหนึ่งเนี่ยคือเป็นวิธี พุ่งชนนะครับ ก็คือการที่เราทำการ drag and drop นะเช่นนี้ก็คือเป็นของ PhoneGap ผมก็ทำการ drag จาก Finder ถ้าเกิดเป็น Windows เนี่ยคุณสามารถที่จะ drag คือลากออกมาจากตัว Explorer ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ในนี้ นะก็จะเห็นว่าพอเราปล่อยโฟลเดอร์ที่เราลากมาบนตัว Bracket ปุ๊บ ส่วนที่เป็นโฟลเดอร์ที่เปิดอยู่ก็จะเปลี่ยนไปเป็นตัวที่เราเพิ่งปล่อยลงไปนะครับนะแล้วก็แสดงไฟล์แล้วก็โฟลเดอร์ต่างๆอยู่ด้านในขึ้นมา และในที่นี้เนี่ยตัว เมนูที่อยู่ใน sidebar เนี่ยมันจะมีการบันทึกนะว่าเราเคยเปิดโฟลเดอร์ไหนไปแล้วบ้างนะเพื่อทำให้เราสามารถที่สลับไปมาระหว่างโฟลเดอร์ตอนที่ทำงานได้อย่างสะดวกขึ้นโอเคนะครับ